เด็กบ้านใหม่น้องครีม
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ
หักไหมลูกเหยียบดูสิ
สวัสดียามเย็นๆนะท่านค่ะเย็นๆจะมืดนะคะ อยู่น้องครีมนะคะน้องครีมสำรวจเสานะคะเสาเพื่อจะสร้างโรงช้างให้แก่น้องครีมและครอบครัวนะคะดูนะคะน้องทำอะไรนับเสาหรือเปล่าว่ามีกี่ต้นคะครบหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะน้องครีม ดูน้องครีมนับเสาค่ะ เสาต้นใหญ่ๆนะคะท่านขาต้นใหญ่ๆนะคะที่เป็นเสา แล้วก็อีกบางตัวแล้วก็มา ให้ช่างนะคะเขาเลื่อยเป็นเครื่องนะคะท่านขาแต่ก็ไม่พอเนาะ ดูนะคะน้องครีมสำรวจแล้วนะคะ ดูน้องครีมเรานับนะคะ
เหยียบดูหน่อยน้องครีมมันจะหักไหม
ฮะยกไหวไหมลูก
เหยียบไหมหักไหม
จะช่วยคุณพ่อตอกเสาลงเสาลงเสาเหรอคะลูกฮะ จะช่วยคุณพ่อฝังเสาเหรอคะ ฮะดูทำ นับได้กี่ต้นคนสวยนับได้กี่ต้น น้องครีมนับได้กี่ต้นคะ ฮะ เฮ้ยดูทำอ๋อนับอีกนับอีกนับ1 2 3อย่างนี้เหรอลูกฮะ1 2 3ตายละนับไม่ถึง10สักทีนะคะน้องครีม
เยอะเยอะมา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  มาครีมมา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  มา เยอะเยอะเยอะ เยอะไปละเยอะ
ยกไม่ไหวหรอกค่ะคนสวยมันหนักมากเลยนะคะ น้องครีมยกไม่ไหวนะคะลูกหนัก ฮะ ดู
เยอะเยอะมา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 
อ๋อ หนูยกไม่ไหวหรอกลูกมันหนักนะคะมันหนักลูกมันหนักเอาหนูจะเอาเล็กเอาหนูจะยกกิ่งเล็กเหรอคะลูกฮะ ดูนางจะยกกิ่งเล็กนะคะยกไปให้คุณพ่อเลยครีม
มามามาเยอะเยอะเยอะมามา
เอาให้คุณพ่อแล้วให้คุณพ่อแล้ว
มามา มามาเยอะมามามา มา
เอาให้คุณพ่อแล้วคนสวยเอาให้คุณพ่อแล้ว โอ้
มามาหยิบมา
ย
ดูหน่อยดิ โอ้ยใช้ได้ไหมนี่
ไหนพออ๋อพอตอกเป็นตะปูได้ไหมคะลูก
จะหักไหม
โอ้ยสุดยอดเลยน้องครีมนี่
นู่นนู่นไปดูนู่นนู่นนู่น
มันหนักไปค่ะพ่อมันหนักหนูยกไม่ไหว
นู่นนู่นไปดูนู่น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 
หนูยกไม่ไหวค่ะน้องครีมบอก หนูยกไม่ไหวค่ะคุณพ่อพอแล้วค่ะคนสวยเนาะ คุณพ่อนี่คุณพ่อไม่ต้องมาใช้แรงงานหนูเลยหนูยกไม่ไหวค่ะ ดูน้องครีมทำ อ๋อ หนูยกไม่ไหวค่ะคุณพ่อค่ะ ดู เอาเดี๋ยว
มาขึ้นมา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  มา เนี่ยฮะมา มา เอามา หักไหมลูกหักไหมถ้าหักไม่ต้องทำ
ลองเหยียบดูว่าจะหักหรือเปล่าคะ ทดสอบน้ำหนักนะคะ ดูว่ามันจะหนักไหมนะคะ น้องครีมเลยลองขึ้นเหยียบดูนะท่านคะ ผ่านไหมผ่านไหมผ่าน ไม่หักนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ
ร้อนไหมวะ
ไม่หักค่ะเอ้ย
ตัวกินไปกินน้ำเลยจับเชือกดึงไปเลย เนี่ยจับเชือกอ่ะ พากินไปกินน้ำเลย เมื่อกินน้ำตรงนี้
โอเคขอทำคลิปสั้นๆเนาะทุกท่านค่ะเพราะว่ามืดแล้วนะคะ ส่งท้ายคลิปด้วยความน่ารักน่ารักของน้องครีมแค่นี้นะคะ
ติดมา
ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืม กดกระดิ่งนะคะ กระดิ่งตรงที่ระฆังนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องครีมจ้า
เดี๋ยวมาได้เยอะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มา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  มา